ธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดี อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่นี่เป็นพื้นที่ของอบตท่าดีอำเภอลานสกานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับและก็ ตอนนี้ผมกับนายก อบตนะครับนายกอีหรือคุณมัชรินทร์ยอดพิจิตรนะครับ ซึ่งวันนี้ได้พาคณะทั้งท้องถิ่นจังหวัดนะครับและก็ทั้งนายอำเภอมาที่ธนาคารขยะของอบตท่าดีนะครับเป็นการบริหารจัดการ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการ ทั้งในเรื่องของการรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพื่อรักษาความสภาพ อากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับรักษาสภาพพื้นที่ท่องเที่ยวครับรักษาในเรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาต่างๆนะครับให้ยั่งยืนอยู่กับพื้นที่ของอำเภอลานสกา ธนาคารขยะจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ในการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของสร้างความยั่งยืนการพัฒนายั่งยืนนะครับโดยการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักขยะ ได้รู้จักคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ
ธนาคารขยะครับที่ที่เราส่งเสริมกันอยู่ เป้าหมายหลักของเราจริงๆไม่ใช่เพื่อความร่ำรวยของคนมาขายนะครับใช่ไหมฮะ ขายขยะนี้ยกเว้นท่านที่ขายเอาแบบจริงจังเป็นอาชีพก็รวยได้ แต่หลักๆแล้วอยากให้คนที่อยู่ที่บ้านทุกหลังเนี่ย ได้ช่วยในเรื่องธนาคารขยะเพื่อลดปริมาณขยะที่จะไปที่บ่อ นะครับอันนี้เป้าหมายใหญ่อยู่ตรงนี้เลย
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องตำบลท่าดี มาร่วมลดขยะปริมาณของอบตท่าดีนะคะ มาสมัครกันเยอะๆนายกรับรองว่าท่านมาเป็นสมาชิกของอบตท่าดีเรื่องขยะท่านไม่กลับ มือเปล่าอย่างแน่นอนนะคะเชิญมาสมัครกันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ